กาลครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มกำพร้าชื่อไชยา อาศัยอยู่เชิงเขาองค์ใหญ่ เขาเติบโตมาเพียงลำพัง อาศัยแรงแขนแรงขาของตนล่าสัตว์ หาเห็ด หาเก็บของป่าเพื่อดำรงชีวิต วันหนึ่ง ไชยาออกล่าสัตว์ไปไกลกว่าทุกครั้ง เขาเดินลึกเข้าไปในป่าชื้นกลางหุบเขา จนได้พบร่องรอยของกวางสีทองตัวหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยมีใครจับได้ แสงแดดยามเช้าตกกระทบขนของมันเป็นประกายงาม ราวทองคำ ไชยาเล็งธนูเตรียมยิง แต่จู่ๆ ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะดวงตาของกวางนั้นเศร้า ไม่ใช่ดุร้ายเหมือนสัตว์ที่ถูกล่า เขาลังเลอยู่นาน จนกวางวิ่งหนีเข้าสู่ป่าลึก ไชยาตัดสินใจตามไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เมื่อไชยาตามไปถึงกลางลานหินบนยอดเขา กวางสีทองได้ยืนรอเขาอยู่ แล้วจู่ๆ ก็มีแสงสว่างห่อหุ้มร่างมัน กวางค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นหญิงสาว งดงามผู้หนึ่ง นางสวมชุดสีทองอ่อน ผมยาวสลวยราวสายน้ำ และมีแววตาอบอุ่นเหมือนแสงเช้า หญิงสาวเอ่ยว่า ข้าชื่อทองใบ เป็นวิญญาณผู้เฝ้าภูเขานี้ เจ้าคือคนแรกที่ไม่ทำร้ายข้า แม้จะมีโอกาสก็ตาม ไชยาได้แต่ยืนตะลึง เขาไม่คิดว่าสัตว์ที่ตนล่าอยู่จะเป็นสิ่งวิเศษ นางเล่าว่า เดิมทีตนถูกคำสาปให้เป็นกวางสีทอง และจะกลับเป็นมนุษย์ได้ ก็ต่อเมื่อพบผู้ที่มีใจเมตตาอย่างแท้จริง ไชยารับฟังด้วยหัวใจเต้นแรงไม่รู้ตัว เขารู้สึกคุ้นเคยกับหญิงสาวแปลกประหลาดคนนี้อย่างบอกไม่ถูก ทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบนภูเขา ไชยาพานางเดินชมป่า เล่าเรื่องราวชีวิตกำพร้าของตน ส่วนทองใบก็ช่วยให้รู้จักการฟังเสียงธรรมชาติ ความผูกพันของทั้งคู่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด หลายวันผ่านไป ไชยาต้องกลับลงจากเขา แต่ทองใบไม่อยากให้เขาจากไป นางเปิดเผยความจริงว่า หากนางต้องการเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ คำสาปจะหายไปก็ต่อเมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่งยอมรับนางเป็นคู่ชีวิตด้วยความเต็มใจ ไชยาใจสั่น เพราะในหัวใจของเขามีเพียงหญิงสาวที่แปลงกายจากกวางสีทองเท่านั้น เขาจึงจับมือนางแน่นแล้วกล่าวว่า ข้าอาจไม่มีอะไร แต่ข้าจะดูแลเจ้าไปตราบนานเท่านาน หากเจ้าต้องการอยู่ข้างข้า ข้าก็พร้อมเป็นคู่ชีวิตเจ้า พริบตานั้น แสงสีทองห่อหุ้มร่างทองใบอีกครั้ง คำสาปสลายไป นางกลายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ท้องฟ้ายามเย็นทอแสงสีส้มอบอุ่น ราวอวยพรทั้งคู่ หลังจากนั้นชัยยาและทองใบจึงแต่งงานกัน ตั้งกระท่อมอยู่เชิงเขา ใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยความรัก ความเมตตา และความซื่อสัตย์ ผู้คนในหมู่บ้านเล่าขานเรื่องราวของพวกเขาเป็นตำนานรักแห่งภูเขา เรื่องของชายกำพร้าที่ได้พบรักแท้จากหัวใจที่ไม่ยอมทำร้ายผู้ใด